ยังคงเกาะติดสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งล่าสุดนายกรัฐมนตรีได้แถลงการให้กับประชาชนทราบถึงเรื่องแผนการบริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า การจัดหาวัคซีนและความพร้อมในการดูแลรักษาผู้ป่วย รวมไปถึงมาตรการเยียวยาประชาชนและกระตุ้นเศรษฐกิจ พร้อมให้คำมั่นสัญญาว่าจะทำทุกอย่างเพื่อฝ่าวิกฤตด้วยความร่วมมือของทุกฝ่าย ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้ พร้อมกับการหารือกับทีมเศรษฐกิจที่มีข่าวก่อนหน้านี้ถึงความพร้อมในการเยียวยาประชาชนอย่างต่อเนื่องในช่อง Esan Zap ค่ะหากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้แถลงการถึงสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และวัคซีนผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะโดยการแถลงการของนายกรัฐมนตรีเรื่องแผนการบริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า การจัดหาวัคซีนและความพร้อมในการดูแลรักษาผู้ป่วยเพื่อความเชื่อมั่นต่อการแก้ปัญหาโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งการควบคุมโรค การจัดหาและฉีดวัคซีน การสำรองและการกระจายยา การจัดหาเตียงรองรับผู้ป่วย มาตรการเยียวยาประชาชนพร้อมกับกระตุ้นเศรษฐกิจพร้อมกับให้คำมั่นสัญญาว่าจะทำทุกทางเพื่อฝ่าวิกฤตด้วยความร่วมมือของทุกฝ่ายประเทศไทยต้องชนะ ติดตามบางช่วงบางตอนของการแถลงการของนายกรัฐมนตรีค่ะ
ในส่วนของมาตรการเยียวยาผลกระทบทางเศรษฐกิจรัฐบาลได้เตรียมงบประมาณในการเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจไว้อีกประมาณ สามจุดแปด แสนล้านบาท โดยมาจากพรกเงินกู้ หนึ่งล้านล้านบาท ในส่วนของเงินกู้เพื่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจ สองจุดสี่ แสนล้านบาท งบกลางปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีก เก้าจุดเก้า หมื่นล้านบาท และค่าใช้จ่ายบรรเทาโควิด สิบเก้า อีก สี่หมื่น ล้านบาท โดยฝ่ายเศรษฐกิจได้เตรียมโครงการที่จะช่วยเพิ่มเงินในกระเป๋าให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายและการบริโภค รวมไปถึงโครงการที่จะก่อให้เกิดการลงทุนและกิจกรรมทางเศรษฐกิจในท้องถิ่น เพราะฉะนั้น ขอให้ทุกท่านเชื่อมั่นว่ารัฐบาลมีงบประมาณเพียงพอที่จะใช้ในการช่วยเหลือเยียวยารวมทั้งการฟื้นฟูเศรษฐกิจให้กลับมาเจริญเติบโตให้ได้โดยเร็ว
นี่คือบางช่วงบางตอนของการแถลงการของนายกรัฐมนตรีเรื่องแผนการบริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า การจัดหาวัคซีนและความพร้อมในการดูแลรักษาผู้ป่วย รวมไปถึงมาตรการเยียวยาประชาชนและกระตุ้นเศรษฐกิจ พร้อมให้คำมั่นว่าจะทำทุกทางเพื่อฝ่าวิกฤตนี้ด้วยความร่วมมือของทุกฝ่ายประเทศไทยต้องชนะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันล่าสุดค่ะคุณผู้ชม ถึงตอนนี้ ในส่วนของทางรัฐบาลจะไม่ได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินหรือไม่ได้ประกาศล็อกดาวน์ประเทศนะคะคุณผู้ชม แต่สถานการณ์ต่างๆตอนนี้ประชาชนต้องดูแลตัวเองและรัฐบาลให้คำมั่นยืนยันแล้วว่าเศรษฐกิจของประเทศต้องดีขึ้นพร้อมกับการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างดีแน่นอนค่ะ Esan Zap ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวเราติดตามมาตรการการเยียวยาจากทางรัฐบาลกันอย่างต่อเนื่องหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ